ไปแล้ว
อาจารย์ไปกับผมไหมครับ
เดี๋ยวค่อยๆดูนะ
ฝากกล้องไว้ที่พี่
ระวังนะ เดี๋ยวคุณต้องเลยตรงนี้ก่อน ลงไหวไหมนี่ แล้วก็เดี๋ยวไปกระโดดขึ้นกระโดดไป
ผมว่าเดี๋ยวผมเรียนรู้จากอาจารย์ก็ได้ครับ
โอเค แล้วไม่เอาเดี๋ยวนะ
นะ
อันนี้คือปัญหาใช่ไหมทางเดินมันขาดแล้วมสวอยู่แค่ตึกขาวเอง
อ๋อ
นิดเดียวเอง
อีกนิดเดียวครับคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้วก็ไปถึงท่าเรือมสวแต่ทางมันขาดเนี่ยมันขาดมานานแล้วที่ต้องทำต่อถูกไหม งั้นเราก็ต้องขึ้นนี่เรามีทางเลือกคือไปข้ามนี่
อ๋อแล้วก็อ้อมหน่อยใช่ไหม
ขึ้นนี่ก็ได้โอเค ปกติมันจะมีหมาอยู่สองตัว
ระวังนะคะ
มันมีหมาจรจัดอยู่สองตัวแต่ว่าไม่รู้หายไปไหนแล้ว
เรียกได้ว่าจำดีเทลครบทุกระเบียบนิ้วครับคุณผู้ชมครับ
ไม่ใช่มันต้องรู้ไงหมาที่สำคัญไง คือหมาต้องผูกมิตรกับมันไว้ก่อนเพราะว่า แต่ว่าผมไม่รู้หายไปไหนวะ คือการวิ่งเนี่ยหมาสำคัญเพราะว่ามันอาจจะงับน่องเราได้ งั้นเราก็ต้องผูกมิตรกับมันไว้ พวกนักวิ่งรู้ ผมมาเจอเนี่ยพวกเนี่ยพอเลยไปหน่อยตรงมักกะสันเนี่ยจะมี มีกับระเบิด
มีกับระเบิดแสดงว่า
แต่ซอยเนี้ยแมวเยอะ แล้วก็จะออกไปเนี่ยเพชรบุรีตัดใหม่ นะ